Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิวเกมใหม่ Zenless Zone Zero กันดีกว่ากับ ห้า เรื่องที่ lakoi ชอบ และไม่ชอบของเกมนี้นะครับ เพราะเกม Zenless Zone Zero นั้นคือเกมใหม่ล่าสุดของค่ายเกม HoYoverse นั่นเองนะครับ ที่เราเนี่ยเล่นมาตลอดทั้งตั้งแต่ Genshin Impact ตอนเปิดใหม่ๆ และ Honkai Star Rail นะครับ เกมนี้เนี่ยเขาก็เน้นระบบการต่อสู้ที่รวดเร็วทันใจ และผมเองเนี่ยก็ลองเล่นมาพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ ก็สนุกจริงนะระบบการต่อสู้ถือว่าใช้ได้เลยนะ ก็มีความง่ายและมีความซับซ้อนในเวลาเดียวกัน คือมี mechanic เล็กๆ ย่อยๆ เนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลาใน real time เลย และไม่เพียงเท่านั้นตัวเกมมีระบบใหม่ๆ มากมาย ที่อัปเกรดจากเกมรุ่นพี่มาเยอะมากๆ แต่แต่ก็มีบางอย่างที่ไม่ได้มาจากเกมรุ่นพี่ด้วยเช่นกัน คือมีบางอย่างที่รู้สึกว่าเกมรุ่นพี่เนี่ยก็มันมีมากกว่า มีทั้งสิ่งที่ถูกใจและไม่ถูกใจ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจะมารีวิวให้ว่า lakoi ชอบอะไรและไม่ชอบอะไรบ้างนะครับ เผื่อคนที่ตัดสินใจว่าจะมาลองเริ่มเล่นเกมนี้ดีไหม หรือคนที่เล่นไปแล้วเนี่ยมาถกกันว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรบ้าง ก็มาดูไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้และสุดท้าย ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายทั้ง Genshin Star Rail และสามารถเติมเกม Zenless Zone Zero ได้แล้วราคาถูกไวที่ Golden เติมเกม พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ โอเคสำหรับใครที่อยากจะเติมกาชาเกมนี้เลยนะ Zenless Zone Zero เนี่ยก็สามารถใช้บริการของ Golden เติมเกมได้เช่นกันนะครับ มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า เรื่องแรกเลยที่ผมชอบก็คือเนื้อเรื่องของเกมนี้และการเล่าเรื่องนั่นเองนะครับ ซึ่ง setting ของเกมเนี่ยน่าสนใจมาก คือไม่ได้ดูแฟนตาซีจ้าจ๋าเหมือนกับ Genshin Impact หรือแม้แต่แบบเป็นสเกลจักรวาลเหมือน Star Rail นะ แต่ว่าใน Zenless Zone Zero นั้นอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งซึ่งก็ดูอนาคตพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นชื่อว่า New Eridu นะ ซึ่งมนุษยชาติส่วนใหญ่ได้ถูกทำลายไปแล้วจากภัยพิบัติเหนือธรรมชาติที่เรียกว่า Hollow ซึ่งได้ปรากฏขึ้นมาจากอากาศบางๆทำให้เกิดมิติเหมือนมันครอบขึ้นมาครอบเมืองมาเลย แล้วมี monster เป็น Ethereal อาศัยอยู่ แล้วดูเหมือนถ้าคนไปติดอยู่ในนั้นนานมากๆเนี่ย ก็เหมือนจะโดนกัดกร่อนกินไปกลายเป็น monster ได้เช่นกันนะครับ แล้วพอ New Eridu เนี่ยเป็นเมืองที่สามารถเอาชีวิตรอดจากหายนะอันนี้ได้ เพราะเขามีเทคโนโลยีในการคัดแยกทรัพยากรมาจากไอ Hollow ตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแหล่งอุตสาหกรรมและแหล่งสร้างรายได้ที่สำคัญ ภายใต้การบริหารของเทศบาลเมือง และมันก็มีความขัดแย้งในหลากหลายภาคส่วน เช่น มีบริษัทผูกขาดอารมณ์แบบพวก corporate แล้วก็แก๊งเหล่าแก๊งอาชญากรต่างๆนะครับ ซึ่งผู้เล่นในเกมพวกเราเองเนี่ย เราจะได้บทบาทเป็น proxy เป็นสองพี่น้องชายหญิงที่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเน้นหลักเป็นตัวไหนนะ แต่ความเจ๋งมากที่ผมชอบ อันเนี้ยเรื่องตัวละครหลักก็คือ เราเหมือนจะเล่นทั้งคู่เลย เพราะต่อให้เราเลือกผู้ชายเนี่ยเราเล่นตัวผู้ชายเป็นหลัก แต่ตัวผู้หญิงเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนเนื้อเรื่อง คุยกับเราอะไรเงี้ยตลอดเลยนะฮะ แล้วเราเนี่ยก็จะถูกจ้างงานไปทำภารกิจต่างๆในมิติ Hollow เช่นการนำทางการหาของเป็นต้น เพราะเวลาคนหลุดเข้าไปใน Hollow เนี่ยก็คือจะเหมือนถูกตัดการเชื่อมต่อจากภายนอกเลยนะครับ จะมีแค่เรานี่แหละที่ดูแบบเทพเรื่องนี้มากนะ เราสามารถใช้หุ่นยนต์ เอ ไอ ตัวเล็กๆที่ชื่อว่าแบงบูตัวน่ารักๆเนี่ยเชื่อมต่อกับตัวละครหลักในการทำงานในมิติ Hollow ได้ ในเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถูกเล่าในการใช้ชีวิตประจำวันของสองพี่น้อง แล้วก็มีคำขอจาก เอ็น พี ซี ต่างๆ ที่ให้เราเนี่ยเข้าไปช่วยอะไรก็ตามใน Hollow นะครับ รูปแบบการเล่าเรื่องของเกมนี้ก็มีความแปลกใหม่เช่นกัน ก็คือมีการเล่าเรื่องผ่านตัวของคล้ายๆเป็นมังงะ เป็นเหมือนช่องการ์ตูนที่มีเสียงพากย์ไปด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยใหม่มากสำหรับเกมค่ายนี้นะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะมีแค่นี้ แต่ก็อาจมีแบบ Visual Novel ด้วย ก็คือมีภาพแล้วก็ประกอบกับเสียงหน้าตาตัวละคร ซึ่งอันเนี้ยก็พบได้บ่อยในเกมตัวนี้อยู่แล้ว อันนี้ปกติ แล้วก็อีกแบบนึงคือมี cutscene ซึ่งค่อนข้างใส่มาถี่และใส่มาบ่อย และที่สังเกตได้ชัดเจนคือไอ้พวกภาพกราฟิกแอนิเมชันของเกมเนี่ยลื่นสุดๆนะครับ มีความลื่นสูงมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้คะแนนไปเลยสำหรับเกมใหม่ล่าสุดนี้นะครับ พูดถึงเรื่อง cutscene เนี่ยพูดถึงรูปแบบการดีไซน์นิดนึงคือเกมเนี่ยมี art design ที่ชัดมากนะ จะออกไปทางแบบ art art street street อะไรอย่างเนี้ย ตัวของฟอนต์อย่างเงี้ยก็โดดเด่นมากนะก็คือเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวเลยของเกมนี้ แล้วก็ไหนๆพูดถึงเรื่อง art แล้วก็มาต่อกันที่เรื่องของโมเดลตัวละครนะครับ ซึ่งจะดูแตกต่างกับเกมที่ผ่านมาของ Universe ค่อนข้างเยอะ อย่างแรกเนี่ยก็คือเท่าที่สังเกตไม่มีการใช้โมเดลซ้ำเลยด้วยนะ คนที่เล่นมาจะรู้ว่าโมเดลของสองเกมเนี่ยมันเหมือนมันจะมี fix เป็น template นิดหน่อย เช่นวัยรุ่นผู้ชายแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ชายอย่างเงี้ย มีเด็กผู้หญิง วัยรุ่นผู้หญิงแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้หญิงเป็นต้น ก็คือมันจะเป็นแบบทรงเดิมแค่ว่าเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนสีตานิดหน่อย แต่สำหรับเกม Zenless Zone Zero เนี่ยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยดูต่างกันเลยนะ คือเขาอาจจะมีโมเดลแหละ แต่อาจจะเป็นโมเดลที่กว้างขึ้นที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าตัวละครมีหลากหลาย แล้วไม่ได้ fix ว่าต้องมีสามแบบด้วย อย่างมีตัวละครที่เป็นพี่หมี เป็นพี่หมาป่าสุดเท่อะไรเงี้ย มีตัวสีฟ้าด้วย คือหลากหลายสุดๆไปเลยนะครับ หรือแม้แต่แอนิเมชันท่าวิ่งท่าจับอาวุธตัวละครอาวุธแต่ละตัวไม่ซ้ำกันสักตัวเลย เพราะอย่างสองเกมที่ยกตัวอย่างไปอย่างถ้า Genshin Impact นี่ชัดมากคือถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยวิ่งท่าเดียวกันหมด ตัวละครที่ใช้โมเดลเด็กก็จะวิ่งกางแขนเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใน Zenless Zone Zero เนี่ยตัวละครก็จะดูมีมิติหลากหลายมากขึ้นในแอนิเมชันของเขานั่นเอง แล้วก็ฉากต่างๆในเกมเนี่ยก็จะดู street street แล้วก็ดูแล้วได้แรงบันดาลใจมาจากญี่ปุ่นเต็มๆเลยออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะถึงแม้จะดูมีแต่ภาษาจีนก็ตามนะซึ่งทางเกมก็ทำออกมาได้ละเอียดมากๆ เอ็น พี ซี เนี่ยก็หน้าตาแทบไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ถึงแม้นะถึงแม้แผนที่มันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นคือมันก็อารมณ์เหมือนเป็นแบบนิดๆหน่อยๆให้เราไปเดินไม่ถึงกับแบบสำรวจ Open World เหมือน Genshin อะนะแต่ก็พอจะมีอะไรให้เปลี่ยนบรรยากาศได้บ้างนะฮะ อย่างที่สามคือเรื่องระบบการต่อสู้และความหลากหลายของตัวละครนะครับ ตัวละครเกมนี้เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นสายห้าสายด้วยกันก็คือมีสาย stun สาย Anomaly หรือธาตุผิดปกตินะครับ สายโจมตี อันนี้โจมตีอย่างเดียวชัดเจน และสาย support กับสายป้องกัน แล้วก็ธาตุเนี่ยก็จะมีห้าธาตุเช่นกัน มีธาตุไฟฟ้า ธาตุน้ำแข็ง ธาตุไฟ แล้วก็จะมีเป็นกายภาพกับธาตุอีเทอร์นะอีเทอร์มันจะมีเหมือนสีรุ้งๆอะ แล้วก็ในเกมนี้ในการจัดทีมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทีมที่ธาตุเดียวกันนะก็คือเล่นแบบไฟฟ้าก็ไฟฟ้าหมดเลย หรือจัดทีมตามแก๊งก็ได้คือตัวละครแต่ละตัวมันจะมีเหมือนกลุ่มแก๊งอยู่อะถ้าเราจัดทีมที่มันมีแก๊งเดียวกันเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีโบนัสเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้ในการต่อสู้เนี่ยก็มีหลากหลาย skill ให้เราใช้ก็คือมีหนึ่งการตีปกตินะคลิกคลิกคลิกไปสองคือการหลบหลีกอ่าเกมนี้ก็มีจังหวะหลบปุ๊บแล้วก็ปล่อย skill พิเศษท่าพิเศษได้ถ้าหลบถูกจังหวะซึ่งการหลบถูกจังหวะนั้นก็รู้สึกว่านะไม่ได้ยากเกินไปเหมือนเกมที่คือโอเคเกมนี้มันคงไม่ได้เน้นให้ยากขนาดนั้นแล้วเพราะมันเป็นเกมกาชาเนอะอาจจะไม่ได้เหมือนทรงแบบ Elden Ring อะไรเงี้ยแล้วก็จะมี skill support นะครับ skill พิเศษและ skill ต่อเนื่องนั่นเอง อย่าง skill พิเศษเนี่ยก็ต้องเก็บเกรดให้ได้ก่อนถึงจะใช้ได้ skill ต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะอยู่ที่การสลับตัวเวลาเราใช้ skill ฟาดมอนเวลามอนล้มอยู่อย่างเงี้ยก็จะสามารถมี skill ต่อเนื่องที่สามารถสลับเพื่อนในทีมเนี่ยออกมาปล่อย skill ได้ แล้วถ้าไม่ตายเนี่ยเกมนี้ เป็นเกรดรวมกันหมดนะคือกดใช้ตัวหนึ่งปุ๊บก็ต้องเก็บใหม่เลยไม่ใช่ว่าใช้ทีละตัวเหมือนเหมือน Genshin อะไรเงี้ยที่หลอดไม้แต่มันแยกกัน รูปแบบการเล่นเนี่ยก็เลยมันก็เลยดูไม่ซ้ำซากกับเกมอื่นแต่แต่มันก็จะมีเหมือน คร่าวๆนิดหน่อยให้พอจะนึกภาพออกเช่น ไอตัวศัตรูในเกมเนี่ยมันจะมีเหมือนหลอด stun อยู่ที่ที่อยู่ด้านล่างหลอดเลือดซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันคล้ายๆกับเกจเบรกของ Star Rail นะคือจุดประสงค์ในเกม Star Rail เงี้ยเราเบรกมอนก่อนถูกไหมแล้วเราค่อยฟาด damage อันนี้คล้ายกัน คือเราเอาตัวที่เป็นสาย stun มาฟาดให้ศัตรูติด stun ก่อนแล้วพอศัตรูติด stun ปุ๊บเนี่ยเขาจะโดน damage แรงขึ้นก็ค่อยอัดตัว damage ออกมาประมาณเนี้ยเท่าที่รู้สึกนะ แล้วก็การ parry การหลบของเกมนี้เนี่ยก็มีความซับซ้อนมากขึ้นโดยที่มันจะมีแสงจากตัวมอนแจ้งเตือนเราก่อนแบบชิงชิงเงี้ย แล้วพอเรากดหลบหรือกดสลับตัวเนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันแตกต่างกันบางตัวก็จะหลบแล้วก็อัด skill กลับไปหรือบางตัวเนี่ยมันจะ parry คือเอาส่วนใหญ่เป็นตัวที่มีดาบเนอะหรือดาบใหญ่ๆก็คือจิ้งเหมือนกับเอาดาบรับหน้า damage มอนแล้วก็สวนกลับต่อเลย ซึ่งอันเนี้ยก็ได้ยิน feedback จากคนที่เล่นมาบ่อยๆว่าสุดท้ายเนี่ยฟังแค่เสียงก็พอนะแอนิเมชันไม่ได้สำคัญทำบ่อยๆจะรู้สึกซ้ำซากหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องขอ feedback คนที่อาจจะเล่นเยอะๆนะวันละหลายๆชั่วโมงเนี่ยก็มาบอกหน่อยว่าเวลาหลบหรือเวลา parry บ่อยๆเนี่ยมันยังสนุกอยู่ไหมหรือว่าหลังๆมันอาจจะดูซ้ำๆแล้วนะแต่แต่สำหรับผมผมเล่นไม่ได้เยอะมากในแต่ละวันไงก็เพลินๆดีนะ และสุดท้ายที่ชอบก็คือเรื่องของการดูเนื้อเรื่องย้อนหลังและการ skip เนื้อเรื่องนะฮะความเนียนของเกมนี้คือเราสามารถดู cutscene ย้อนหลังได้นะแล้วที่ดูเนี่ยคือสร้างสรรค์มากๆคือเราจะมีชั้นบันทึกวิดีโออยู่ในบ้านนะเราอยากดูเนื้อเรื่องตรงไหนก็สามารถเลือกดูได้เลยเหมือนเลือกหนังดูนะครับและสามารถ skip เนื้อเรื่องได้ด้วยโอ้โหแล้วพอ skip เสร็จปุ๊บไม่ธรรมดานะ skip เสร็จมีสรุปเนื้อเรื่องที่ข้ามไปให้ด้วยแบบอารมณ์สองสามบรรทัดอะทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องบ้างเวลากดปุ่ม skip นะฮะแต่บางทีก็ skip ไม่ได้นะแล้วแล้วแต่จุดแต่ว่าคือโอ้โหเกมค่ายนี้แค่มี skip มาเนี่ยก็สุดยอดแล้วนะครับเป็น feature ที่ผมผมเห็นว่าเกม Genshin กับ Star Rail มีคนขอเยอะมากนะไม่มีให้นะฮะ ก็นี่เลยประมาณนี้สำหรับเรื่องที่โอเคเลยสำหรับเกมนี้นะครับทีนี้เรื่องที่รู้สึกแบบกลางๆหรือไม่ค่อยโอเคอันดับแรกเนี่ยก็คือระบบทีวีนั่นเองเอาจริงส่วนตัวเนี่ยผมชอบการเดินเป็นช่องๆนะแต่ว่าทีวีเนี่ยบางทีมันก็ เยอะไปนิดนึง จุดที่ชอบของระบบทีวีเนี่ยคือมันมีความเป็น puzzle นิดหน่อยนะแบบนิดหน่อยจริงๆอ่ะแต่ก็เป็นจุดที่ไม่ชอบด้วยเพราะผมว่าคือถ้าเขาจะให้เราแก้ puzzle ต่างๆอ่ะคือมันสามารถไปสุดกว่าระบบทีวีนี้ได้เยอะเลยคือ มันเป็นเหมือน puzzle ที่ไม่ได้ยากอะไรแล้วมันมีความเสียเวลาแล้วมันมีความโดนบังคับเล่นนิดหน่อยซึ่งผมก็เข้าใจว่า quest ไหนที่ทีวีมันนานเกินไปอ่ะมันก็ทำให้แบบโอ้โห ไม่ค่อยจะสบอารมณ์เหมือนกันนะคือฉันอยากจะเข้ามาฟาดจุบจับจุบจับแต่ว่าฉันต้องมานั่งเดินขึ้นลงซ้ายขวากับ อี ที วี เนี่ย แล้วก็การเดินแต่ละครั้งนี่นะแสงสีชวนปวดตามากๆขณะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไอ้พวกอะไร motion sickness เนี่ยยังบางทียังมึนๆเลยแล้วบางทีมันแผนที่มันใหญ่ใช่ไหมต้องมีมุดทีวีขึ้นลงด้วยนะแบบวืดขึ้นวืดลงอย่างเงี้ย สำหรับคนที่ไม่ชอบแสงสีเสียงอะไรเงี้ยไม่ชอบเวียนหัวแสบตาเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเวลาเล่นทีวีได้นะ แล้วก็พูดถึงความจอสั่นเนี่ยตอน action การต่อสู้ในเกมเนี่ยก็มาบ่อยเหมือนกันนะบางทีแบบ parry เนี่ยโอ้โหมุมกล้องชวึบชวับ skill บ้างทำให้ตายสลับตัวกล้องจะมีความชวึบชวับมีความสั่นมีความแสงอย่างเงี้ยแทบจะทุกฉากเลยนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกชอบแต่บางคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกเพราะว่าเกมนี้มันปิดระบบจอสั่นไม่ได้คือตอนเดินในทีวีเนี่ยจอก็สั่นไม่แพ้กัน <laughs> อันนี้เศร้ามากสำหรับคนที่แบบมึนง่ายหรือเป็น motion sickness ทรมานมากๆนะ โดยสรุปรวมก็ให้คะแนนเยอะเลยสำหรับเกมนี้นะเป็นเกมคุณภาพของค่าย HoYoverse เลยดูแปลกใหม่สุดๆนะครับทั้งสไตล์ของการออกแบบ art นะครับเมนูต่างๆนะ feature เนี่ยก็จะมีแบบเลเวลอะไรคล้ายเดิมแต่ว่าด้วย interface ที่เขาออกแบบมาก็เลยดูใหม่หมดเลยให้ความรู้สึกที่มันไม่ซ้ำดีนะแล้วก็อย่างที่บอกก็ติดที่อาจจะแบบ เรื่องทีวีอาจจะนานไปนิดนึงแสงวูบวาบวูบวาบหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยก็เดี๋ยวเราเล่นกันต่อไปว่าจะมีอะไรให้เราเพิ่มเติมในช่วงท้ายเกมหรืออีเวนต์ต่างๆที่ค่ายนี้เขาจะใส่มาเพิ่มนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็แนะนำมาลองดูได้นะเกมนี้ก็ อาจจะไม่ได้ถึงกับชอบทุกคนแต่ถ้าคนที่ชอบเนี่ยก็น่าจะอยู่กับมันได้ยาวๆนะฮะ ระบบต่อสู้เนี่ยก็ดูแล้วมีอะไรให้เรียนรู้อีกพอสมควรเลย แล้วถ้าเล่นได้แบบมันขึ้นเล่นตัวละครได้ละเอียดขึ้นเนี่ยก็น่าจะสนุกขึ้นด้วยนะครับผม ก็นี่แหละคือรีวิวของlakoiกับเกม Zenless Zone Zero นั่นเองนะครับคิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ว่าชอบเกมนี้ตรงไหนและไม่ชอบตรงไหนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันนะ ให้กับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับก็ขอให้มีความสุขกับเกมใหม่นี้และถ้าใครจะเปิดกาชาก็ขอให้ไม่หลุด rate นะครับใช้บริการร้าน Golden Term Game ได้เลยนะครับฝากไว้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย